TikTok ถูกล็อกอินจากที่อื่นออกจากระบบเครื่องอื่นๆได้ง่ายๆด้วยมือถือของเรา สวัสดีครับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel วันนี้เรามาเช็คกันครับว่ามีใครเนี่ยเข้าสู่ระบบ TikTok ของเราอยู่หรือเปล่าและเราเนี่ยมาออกจากระบบไปพร้อมๆกันอาจจะเป็นเครื่องของเรานะครับที่เคยใช้งานไปแต่ยังไม่ได้ออกจากระบบเนี่ยเราก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เช่นเดียวกันครับซึ่งสามารถทำได้ทั้ง iOS และ Android เลยขั้นตอนแรกเลยครับให้เราทำการกดเข้ามายังแอป TikTok เลย หลังจากนั้นให้เราดูตรงที่ขีด3ขีดด้านบนครับกดไปเลย ด้านล่างตรงนี้ครับก็จะมีการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับกดไปเลยครับ และให้เราดูตรงที่ความปลอดภัยครับกดไปเลย หลังจากนั้นครับให้เรามาดูตรงที่อุปกรณ์ของคุณครับ รอสักครู่หนึ่งครับเขาเนี่ยก็จะแสดงครับว่ามือถือเครื่องไหนหรือว่าบัญชีของเราเนี่ยล็อกอินผ่านอะไรบ้างครับไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์มือถือเครื่องอื่นๆนะครับก็สามารถใช้วิธีนี้ในการตรวจเช็คได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับตรงนี้เนี่ยผมก็จะดูครับว่ามือถือเครื่องไหนที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วหรือว่าเป็นเครื่องที่ไม่ใช่มือถือของเรานะครับหรือว่าเป็นแหล่งที่มาที่ผิดปกติเนี่ยเราก็สามารถทำการกดออกจากระบบโดยการกดลบตรงนี้ได้เลยครับ ปึ๊บ แค่นี้ครับเขาก็จะทำการออกจากระบบจากมือถือเครื่องนั้นแล้วนั่นเองครับเราก็ลบไปเลยครับถ้าเครื่องไหนที่มันผิดปกตินะครับใช้วิธีนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ ลองทำการตรวจเช็คดูครับว่ามือถือเครื่องไหนที่เราไม่ได้เข้าสู่ระบบหรือเราไม่ได้ใช้ครับถ้าสมมติว่ามันแปลกๆแบบนี้ครับเราออกจากระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วิธีหนึ่งครับที่เพิ่มความปลอดภัยให้กับบัญชี TikTok ครับนั่นก็คือการตรวจสอบยืนยัน2ระดับนั่นเองครับก็ให้เราเนี่ยทำการมาเปิดเอาไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยในบัญชีของเรานั่นเองครับ เพื่อนๆลองดูครับทำแล้วติดปัญหาตรงไหนใช้งานเป็นยังไงสามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลยสุดท้ายนี้ครับถ้าอยากจะได้มือถือสักเครื่องหนึ่งแนะนำตรงมาที่ J9 ทุกสาขาหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line @J9Phone Facebook J9 Phone เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศวันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
J9 เรารับประกัน
เฮ้ยมีรับประกัน
5
5 ปีเลยเหรอ
เครื่องสำรอง
มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย